คลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับนะครับไปส่วนทางด้านนะครับ M1014 Frame นะครับ Dago นั่นเองนะครับสำหรับอันนี้เป็น Green Flame Dago นะครับผมก็เป็นสำหรับ skin นี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเรียบไปทั้งหมดแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับเหมือนว่าผู้ติดตามส่วนใหญ่เนี่ยที่กดติดตามผมนะครับส่วนใหญ่เลย คือยังไม่กดนะครับติดตามนั่นเองนะครับที่ตามก็คือมีแค่ 5% เท่านั้นนะครับใน 1 เดือนนะครับแล้วก็ที่ยังไม่ติดตาม 94% เลยนะครับ ก็ใครนะครับที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับผมเห็นเนี่ยสงสัยมากเลยเขาได้ท่าปักธงกัน จากเว็บไหน เนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับเว็บใหม่ๆช่องพี่เสือเหรอ
ช่องไปดูอ่ะ
อ๋ออันนี้ช่องพี่บอยนะครับน้องพี่เสือ เฮ้ยจีบสาวท่าปักธง โอ้โห เขาเติมเว็บไหนนี่ ATM Spin โอ้มีเพชรเยอะจัง สุ่มเว็บอ๋อเขาปั๊มเพชรได้เลยนะนี่ มีท่าปักธงด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปสุ่มนะครับในเว็บ ATM Spin นะครับเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมเติมเครดิตมาที่เรียบร้อยนะครับ1,000 เครดิตสำหรับใครที่สอนวิธีการเติมเงินด้วยซองของขวัญนะครับก็จะมีสอนดูวิธีการตรงนี้เลยประมาณนี้นะครับโอเคนะครับมีถึง5 ขั้นตอนเลยนะก็สามารถมาดูกันได้นะครับผมโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับที่เขาบอกอ่ะเมื่อกี้ที่พี่บอยเขาไปสุ่มท่าปักธงนะครับ คือผมอยากได้อะแล้วมันจะได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้นะครับทางเว็บก็ลดราคาจาก25เครดิตเหลือ15เครดิตแล้วลดมาเท่าตัวเลยนะครับถ้าเราสุ่มได้เพชรได้5เครดิตเหมือนสุ่มครั้งละ10เครดิตคุ้มมากๆนะครับก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยดีมีท่าปักธงแล้วก็ 1,800 เพชรด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดสุ่มเลยไป จะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย โอ้โหได้5เครดิตว่ะ เฮ้ยไม่เกลือไม่เกลือก็เราสุ่ม10เครดิตเองอะถือว่าน้อยจัดๆเลยนะครับไปต่อ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้หมดไป20บาทแล้ว ถ้าปักธงนี่ถ้าขายได้ 50,000 บาทเลยนะ ทำเป็นเล่นนะถ้าได้นะ โอ้โห ทุกเว็บเลยครับมันเกลือตลอดแหละนะครับ แต่มันมีโอกาสออกไง ผมเห็นเขาสุ่มได้ผมจะมาลองกัน เฮ้ย ของแท้ไหมนี่ ดีด้วยคุณได้รับไอดีปักธง หมดไปกี่บาทตอนนี้เหลือ955บาทผมเติมว่าจะหมดสัก1,000 บาท ไม่หมดเว้ย ทักหาทางแฟนเพจเลยนะครับว่าผมได้ไอดีปักธงนะครับผมก็ ทักไปเลยนะครับว่าเขาจะให้รหัสจริงหรือเปล่านะครับ เฮ้ยผมได้จริงว่ะทุกคน โอเคนะครับผมก็ได้รหัสมานะครับสำหรับ ATM Spin นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็คือผมสุ่มมาแล้วได้จริงนะครับแล้วก็เขาได้จริงด้วยนะครับของแท้ปักไป1ทีโอเคนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับรักนะครับทุกคนก็ เราเว็บเขาเนี่ยถ้าเราสมมติเราอยากได้เงินก็รับซื้อนะครับก็ประมาณ 40,000-50,000 บาทอะผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ทักไปลองดูนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับนะครับไปส่วนด้านนะครับ M1014 Flame นะครับ Drago นั่นเองนะครับสำหรับอันนี้เป็น Green Flame Drago นะครับผมก็เป็นสำหรับ skin นี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเรียบไปทั้งหมดแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับไอ้เจ้า M1014 Green Flame Drago นะครับก็จะเป็น skin สำหรับลูกซองเก่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกซองเก่านั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อเพียงแค่1เพชรนะครับแล้วก็ ถามว่าทำยังไงนะครับคลิปนี้ไม่ยากนะครับอย่างแรกเลยนะครับ คือเราต้องนะครับเข้ามาที่ร้านค้านะครับ เข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีกิจกรรมหลากหลายนะครับคือเราต้องเลื่อนให้หมดนะครับไอ้ทั้งเซตเนี่ยเห็นไหมด้านล่างนะครับเราต้องเลื่อนเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่เนี่ยจนถึงเนี่ยนะครับเราต้องเลื่อนด้วยมือตัวเองนะครับเราก็เลื่อนเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  เมื่อกี้มันไม่ใช่นะครับนี่ต่อ เมื่อกี้มันเลื่อนเอง ประมาณนี้นะครับคือจบนะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับเข้าไปที่ตรงใหม่นะครับแล้วก็เลื่อนมาตรง มันจะมีอยู่ตรงเนี้ยสกายเลอร์นะครับ
Chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
กดเลือกสกิลเลอร์นะให้มันขึ้นกรอบทองนะครับถ้าขึ้นกรอบทองเสร็จแล้วนะครับกดมาที่ collection นะครับมันก็จะเป็นท่าทางตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับมันคือท่าทางคือไม่มีแน่นอนนะครับในนี้เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่อยู่ในซื้อนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นท่าทางที่ซื้อเรามาเลือกนะครับท่าทางแบบท่าทางตบมือนะครับ กดเลย มันก็จะตบมือประมาณนี้นะครับกดสัก3ครั้งนะครับ2และ3นะครับ อย่างต่อไปนะครับเข้ามาที่วันนี้นะครับมันก็จะมีสลับเซตนะครับที่เขียนว่าฟรีนะครับอย่าลืมมากดรับนะถ้าสำหรับใครที่รับแล้วก็อาจจะทำไม่ติดนั่นเองนะครับกดที่ฟรีแล้วกดเปิดเลย มันก็จะได้ของเกลือมานะครับอย่างต่อไปเรากดที่ตรง อาวุธนะครับแล้วก็กดอัปเกรดนะครับ อัปเกรดปืนจะมี M1014 Green Flame Drago นะครับเรากดเข้าไปปุ๊บอย่างแรกเลยนะครับที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นสูตรนี้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมสอนนะครับก็นี่เลยผมมาสอนให้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับมาที่เวล1นะครับและเรานะครับคือไม่รู้ว่าจะกดเวล2ได้หรือเปล่านะครับแต่ผมทำอย่างเงี้ยคือกดเวล1นะครับแล้วก็กดอัปเกรดสถานะนะครับแล้วก็กดตั้งแต่ M1014 นะครับกดย้ำเลยตั้งแต่นี่นะครับจนถึงคำสุดท้าย นะครับ กดเรียบร้อยนะครับกดไปที่ตรงคลังอาวุธนะครับมันก็ยังไม่ขึ้นนะที่แรกมันจะขึ้นอะไรสักอย่างไอเทมนี้ยังไม่มีอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับกดเข้าไปนะครับอย่างนี้ มันจะขึ้นสัก 3-4 รอบทุกคนประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กดที่ animation แล้วก็ดูจนจบเลยนะ ดูจบเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็คือมากดที่เวล7เลยนะครับ ถามว่าได้ท่าทางยังไงนะครับ แล้วก็กดไปที่ท่าทาง แล้วก็มันจะโชว์แอนิเมชันท่าทางอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ กดเสร็จกดที่ดูจบนะ อย่าเพิ่งรีบนะครับดูเสร็จเรียบร้อยกดที่คลังอาวุธต่อนะครับ มันจะขึ้นอะไรสักอย่างนี่แหละ มันคือไอเทมยังไม่มีอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้แล้วไง นะครับกดประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนนะครับทำอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องของผมนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับกดติดตามเสร็จอย่าลืมกดกระดิ่งเลือกแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิปใหม่ๆก็ไปกดไลค์ให้ครบทุกคลิปนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับสำหรับใครที่ทำไม่ได้นะครับ ก็ทัก Facebook ส่วนตัวมานะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ นี่ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเว็บนะที่ผมบั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ ถามว่าหาเงินที่ไหนก็ดูใต้คอมเมนต์นะครับ โอเค ก็ Facebook ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถมากดติดตามนะครับก่อนทักนะครับ ถ้าไม่งั้นมันไม่สามารถทักได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนก็ มากันได้นะครับ ทุกคนก็มาติดตามแล้วก็ทัก Facebook มาเลยสำหรับใครที่ทำไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ ทักมานะครับ โอเคนะครับทำตามให้หมดนะ ติดตามเฟซแล้วก็ กดตรงกด Subscribe นะครับ เลือกกระดิ่งทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ดูคลิปจนจบห้ามข้ามนะครับ เราก็จะได้ไปส่วนหน้านะครับ skin นะ ครับ
Time to slice and dice.
นี่ M1014 Green Flame Drago นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับไปแบบฟรีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพียงแค่เอาง่ายคือไม่ต้องเสียเพชรนะทำตามผมเลยนะครับ มันไม่ใช่1เพชรนะจริงๆก็คือเหมือนเป็นบั๊กนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ทำแล้วนะครับนะก็ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วผมลืมบอกไปเลยที่ผมทำเนี่ยก็คือมันเป็นต้องรอประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า 1 วันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับนะ เดี๋ยวก็ ประมาณนี้นะครับ ใครทำได้ไม่ได้ก็บอกคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Time to slice and dice.